สวัสดีครับ ช่องเกษตรอินทรีย์ผสมผสานบ่าวเล็กมาแล้วครับ ครับในคลิปนี้นะครับบ่าวเล็กสีพาพี่น้องนะครับ มาปลูกมะฮุ่งนะครับ หรือมะละกอนะครับ ไว้ทากินนะครับ พี่น้องครับ เพราะว่าในช่วงนี้ครับเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ มะละกอนะครับ เขาจะเริ่มเติบโตนะครับได้ดีนะครับ พี่น้องครับ ในการปลูกมะละกอนะครับบ่าวเล็กก็จะได้เตรียมดินนะครับ ในการเตรียมดินนะครับว่าได้เตรียมยากนะครับ ขุดแค่ ถากๆหน้าดินออกนะครับ เพราะว่า มะละกอนะครับ เขามีรากฝอยนะครับหากินตามผิวดินนะครับ พี่น้องครับบ่ต้องฝังลึกนะครับ มะละกอก็ติดดอกออกผลได้คือกันนะครับ พี่น้องครับ ในส่วนประกอบนะครับบ่าวเล็กก็สิมีนะครับขี้เถ้านะครับ พอในขี้เถ้านะครับเขามีสารซิลิกานะครับ ซอยป้องกันนะครับโรคพืชโรคแมลงนะครับ ที่มากับดินนะครับซอย รักษาหน้าดินนะครับหรือฆ่าเชื้อโรคนะครับ ที่มากับดินนะครับ พี่น้องครับ ในการโรยนะครับก็โรยบริเวณหน้าดินนะครับ ผสมคลุกเคล้านะครับ กับดินที่เราปลูกไว้ นะครับ พี่น้องครับ เฮ็ดให้มะละกอนะครับ เขาป้องกันโรครากโรค เชื้อโรคนะครับ ที่มากับดินได้นะครับพี่พี่น้องครับ ซอยป้องกันนะครับแมลงนะครับ มารบกวนได้นะครับ พี่น้องครับ นี่ในการขุด ดินปลูกนะครับบ่าวเล็กบ่ได้ขุดลึกนะครับ พี่น้องครับถากๆหน้าดินนะครับ ตีดินนะครับ เขาให้ ละเอียดนะครับ แล้วก็จะโรยนะครับ ขี้เถ้านะครับ พี่น้องครับ บริเวณนะครับ ที่เขาจะปลูกนะครับ พี่น้องครับ เพื่อนะครับ เขาป้องกันนะครับโรคพืชโรคแมลงนะครับ ฆ่าเชื้อโรคนะครับ ที่มากับดินนะครับ ประโยชน์หลายนะครับ ในขี้เถ้านะครับ พี่น้องครับ นี่ครับโรยโรย บริเวณจะปลูกนะครับ พี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะละกอนะครับ ในการปลูกนะครับบ่าวเล็กก็จะปลูกเป็นต้นคูนะครับสองต้นนะครับ เพื่อเฮา เวลามะละกอเขาโตนะครับเฮาก็จะได้เลือกนะครับต้นที่สมบูรณ์ นะครับ อาจจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ ไว้นะครับพี่น้องครับ คันเป็นตัวผู้เฮาก็ตัดทิ้งได้นะครับคันเป็นตัวเมียเฮาก็จงไว้นะครับ ไว้ถ้ากินได้นะครับ ปลูกคู่กันนะครับ พี่น้องครับ ครับบ่าวเล็กทำการปลูกนะครับ ในการปลูกนะครับบ่าวเล็กก็สิได้นะครับ หันต้นมะละกอนะครับ ไปทางทิศตะวันออกนะครับ พี่น้องครับ เพื่อให้เขารับแสงแดดนะครับ ในช่วงเช้านะครับ พี่น้องครับ การเจริญเติบโตนะครับของเขาก็จะดี นะครับ พี่น้องครับ นี่ครับบ่าวเล็กได้ทำการปลูกแล้วครับ ในการปลูกนะครับ วัชพืชนะครับ แถวๆข้างๆนะครับเราก็ดึงออกนะครับ เก็บออกให้หมดนะครับ พี่น้องครับ จากนั้นครับก็ใส่นะครับขี้เถ้านะครับโรยนะครับหน้าดินคือเก่านะครับ พี่น้องครับ ในการโรยครับก็โรยบริเวณนะครับ รอบๆนะครับโคนต้นนะครับ เพื่อป้องกันโรคนะครับ ที่มากับดินนะครับ พี่น้องครับ ประโยชน์หลายนะครับ ในขี้เถ้านะครับ จากนั้นนะครับบ่าวเล็กก็สิได้นะครับ เอาไม้นะครับไปยึดต้นลำต้นเข้าไว้นะครับ เพื่อเวลาเรารดน้ำนะครับ เขาจะบ่ได้ล้มนะครับ พี่น้องครับ นี่นะครับก็จะได้ยึดไว้นะครับ เพื่อเวลาฝนตกนะครับ หรือเฮารดน้ำนะครับต้นเขาจะบ่ได้ล้มนะครับ ถ้าสมมติลำต้นนะครับ เขาสามารถยืน ด้วยตัวเองได้นะครับเราก็จะได้ถอดนะครับไม้ออกได้นะครับ พี่น้องครับ ในการรดน้ำนะครับบ่าวเล็กเลือก รดน้ำในช่วงประมาณพระอาทิตย์จะขึ้นนะครับ ช่วงเช้านะครับ กับช่วงก่อนพระอาทิตย์นะครับ จะตกนะครับในช่วงแลงนะครับ พี่น้องครับ บ่าวเล็กได้ปลูกข้างๆบริเวณนะครับ บ่อปลาบ่าวเล็กนะครับ เพื่อบ่าวเล็กนะครับจะได้ตัด ตักน้ำนะครับขี้ปลานะครับ ที่เขามีปุ๋ยอยู่แล้วนะครับ ในการรดนะครับ เขาจะได้บำรุงนะครับ ต้นมะละกอให้สมบูรณ์นะครับ ออกผลติดดอกออกผลได้หลายนะครับ พี่น้องครับ นี่จะเป็นบ่อปลานะครับ ที่บ่าวเล็กได้เลี้ยงปลาดุกในกระชังบกนะครับ พี่น้องครับบ่าวเล็กก็สามารถนะครับตักน้ำนะครับ จากนี้นะครับ มารดต้นมะละกอได้นะครับ พี่น้องครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับคันมีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเล็กเด้อครับสำหรับคลิปนี้บ่าวเล็กขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ